สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของสูตรเด่นล่าง อาจารย์จะวางให้ด้วยกันทั้งหมด2สูตรนะคะเป็นสูตรเด่นล่างแบบ4ตัวเดินดีนะคะ ระยะทั้งหมดก็13งวดรวดเลย2สูตรนี้นะคะจะมีตัวชน แต่ว่าชนเนี่ยมันมีโอกาสเข้ากับไม่เข้านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเลือกที่ตัวชนนะจะเลือกที่ตัวที่ ไม่ชนก็ได้นะคะมันพอๆกันเลยนะคะ ชนก็ เข้ามาประมาณ6งวด ถ้าไม่ชนกันนะคะก็ อยู่ที่มันไม่เข้าเลยก็ประมาณ 6-7 งวดเหมือนกันนะคะ เด่นล่าง2สูตรนะคะอาจารย์นำมาจากเล่ม K นะคะ1กับ B7 2สูตรนี้ก็จะ ดูตัวเลขเลยนะคะ จะมีการบวก1บวก1แล้วก็บวก5คือเลขตัวแทนนะคะ9บวก1เป็น0บวก1ได้1 1บวก5เป็น6กับ9บวก2เป็น11 1บวก1เป็น2แล้ว2บวก1เป็น3 2สูตรนี้จะเป็นสูตรเก่าทั้งคู่เลยนะคะ ระยะกำลังเดินนะคะ ประมาณว่าเด่นล่างเดินดีแล้วกัน เดินดีทั้ง2สูตรเลยนะคะพร้อมๆกัน เราเริ่มตั้งแต่ งวดที่ออก51นะคะ สูตรที่1 9016กับ9123ออกมาที่51มันจะมีตัวชน2ตัวนะคะคือ9กับ1 9กับ1ออกมาที่51ก็จะเข้าในแนวทางของเลข1ซึ่งอยู่ที่หลักหน่วยนะคะตัวชน2ตัวนี้มาที่ตัวที่เป็นเลข1งวดแรก อาจารย์ใช้สีส้มทั้งหมดเลยแล้วกันอันนี้คือชนแล้วมานะคะงวดแรก ต่อไปงวดที่2 3450 กับ 0234 นี่จะออกมาที่ 23 สูตร K1 ได้เลข 3 นะคะ ส่วน B7 ก็ 23 มา 2 ตัวเลยงั้นก็ได้ 23 ชนนะคะ 340 ตัวชนจะเข้า 1 ตัวนะคะ คือเลข 3 ต่อไปนะคะงวดที่ 3 0127 กับ 8012 ออกมาที่ 51 เลข 5 จะไม่มีนะคะมีเลข 1 เพราะฉะนั้นก็จะมีตัวชนนะชน 3 ตัวนะคะคือ 012 ออก 51 เข้าที่ตัวชนนะคะเลข 1 ให้สังเกตช่องออกนะคะ แล้วก็นี้ช่องชนนะ ต่อมาค่ะงวดที่ 4 5672 กับ 0234 ออก 50 5 เห็นแวบๆอยู่ตรงนี้นะคะ 5 แล้วก็ 0 อยู่สูตรนี้50 ตัวชนนะคะจะชนตัวเดียวคือเลข 2เลข 2 ที่ชน ตัวชนนี้นะคะเลข 2 ไม่เข้านะคะเลข 2 ออกมาที่ 5 แล้วก็ 0 2 สูตร 2 สูตรเข้านะแต่ชนไม่เข้านะคะ ต่อมานะคะงวดที่ 5 4 5 6 1 กับ 2 4 5 0 ออกมาที่ 5 4 5 5 4 อันนี้ก็ 5 4 นี่ค่ะ มันจะมีตัวชน 4 5 6 ชน 3 ตัวนะคะออกมาที่ 5 4 อันนี้ชนแล้วเข้านะ ส่วนใหญ่ก็ชนเข้ากับไม่เข้าที่อาจารย์บอกพอๆกันนะไอ้เข้าเนี่ยน้อยกว่างวดหนึ่งไอ้ไม่เข้าเยอะกว่านะคะชนแล้วไม่เข้าเยอะกว่า1งวดเพราะฉะนั้นงวดนี้อาจจะชนแล้วเข้าก็ได้นะคะจะได้เสมอกันไปเลยนะคะที่ ประมาณ7งวดด้วยกันนะถ้าชนแล้วเข้าก็จะชนเข้า7งวดชนไม่เข้า7งวดนะคะ งวดที่6ละ1 2 3 8กับ9 1 2 3ออก3 2 3 2อันนี้ก็3 2 3 2 3 2ชนนะคะ3ตัวคือ1 2 3ออก3 2อันนี้ก็ ช่วงแรกๆนี้ก็ชนแล้วเข้านะคะ ถ้าเข้าอาจารย์จะใส่สีให้นะ เพราะเราเน้นไปแต่ในแนวทางของสีส้มๆเพราะฉะนั้นไอตัวชนที่ไม่เข้านี่ก็คือใส่สีเหลืองไปแล้วกันได้เห็นนะคะว่ามันไม่เข้า เดี๋ยวเวลาลดหน้าจอแล้วจะเห็นว่าเข้าไม่เข้าอาจารย์ใส่เครื่องหมายถูกผิดไว้ด้านหลังนี่นะคะนี่ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ดูแบบนี้ไปก่อนจะได้ตัวโตๆนะคะเห็นชัดเจน ต่อไปงวดที่7 5 6 7 2กับ2 4 5 6ออกมาที่3 6 3แล้วก็6นะคะ อันนี้ได้6นะอันนี้ก็ได้6มาชน3ตัวนะคะคือ5 6 2เนี่ย5 6 2ชนถึง3ตัวมาที่ตัวชนนะคะเลข6สรุปว่าชอบตัวไหนก็ได้นะคะจะเอาแบบชนก็ได้ไม่ชนก็ได้นะคะ ต่อมานะคะงวดที่8 6 7 8 3กับ2 4 5 6นะคะตัวชนนะจะเป็นแนวทางของเลข6แค่ตัวเดียวนะคะเลข6 7 8 3ไม่มีฝั่งนี้เนาะออกมาที่8 5 8อยู่ฝั่งตัวนี้นะคะแล้วก็5อยู่ตรงนี้ นะคะออกมาสูตรละตัวสูตรมันเข้านะคะแต่ชนตัวนี้คือเลข6ชนแล้วไม่มานะคะเลข6 8 5อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ต่อไปแล้วงวดที่9 6 7 8 3ได้ล็อกเดียวกันนะคะ8ไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เหลือ3ตัว6 7 3หรือจะเป็นตัว8ก็ได้นะคะ โอกาสการมาตัวเหมือนกันก็มีทั้งล่างและบนเลยนะคะต่อมา8012ออก06ฝั่งนี้ได้0นะคะ6ที่เป็นหลักหน่วยอยู่สูตรที่1นะคะ K1 นั่นแหละเนี่ย แล้วตัวชนนะคะจะชนที่เลข8ตัวเดียวเนี่ยเลขชนตัวชนนะเลข8ชนแล้วไม่มานะคะเลข8ตรงนี้0 6อันนี้ นี่ค่ะ0 6 2สูตรยังเข้านะคะแต่ชนไม่มานะคะ ต่อไปงวดที่10 1 2 3 8กับ3 5 6 7ออกมาที่8ตัวนี้เลยเลข8หลักหน่วยเลข7สูตรที่2นี่เลยนะคะสูตร B7 ก็ได้เลข7สูตร K1 ก็ได้เลข8ตัวชนนะคะมีตัวเดียวคือเลข3 1 2 8ฝั่งนี้ไม่มีนะคะ1 2 8เพราะฉะนั้นชนตัวเดียวที่เป็นเลข3ตรงนี้ก็ มาเขียนไว้ตรงนี้นะเลข3ชนนะคะ3ไม่มานะคะ ชนแล้วไม่เข้านะแต่สูตรนะสูตรละตัว8แล้วก็7 4ตัวนะคะมีโอกาสเข้าถึง 40% ย่อมเดินดีกว่า2ตัว1ตัวหรือว่า3ตัว1ตัวบ้างสูตร1ตัวก็มีสูตร2ตัวก็มีนะคะหรือสูตร3ตัวมาตัวก็มีนะคะหรือมาได้1 ถึง 2ตัว แต่ว่าระยะทางการเดินของ4ตัวนี้ย่อมน่าจะเดินดีกว่านะคะ เพราะมีถึง4ตัวเลขด้วยกันให้เราเลือกนะคะ ต่อไปงวดที่11 5672กับ7901ออกมาที่20 2เอาตัวนี้นะ2 0เอาตัวนี้ ออกมาที่20สูตรเข้านะคะท่านผู้ชมแล้วดูตัวชนนะเลข7นะชนตัวเดียวเลย5 6 2ไม่มีฝั่งนี้มีแค่เลข7ตัวเดียวจะมาเขียนไว้นี่ ชนนะเลข7ไม่มานะคะ แต่ตัวที่ไม่ชนเข้านะคะ2 2 0นี่เลย2 0ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่12นะคะ5672กับ0234ออกมาที่06อันนี้0ไปแล้วกัน นี่6นะ สูตรละตัวนะสูตรนี้ถ้าชอบก็กลับตัวถ้าชอบที่ตัวไขว้นะคะแต่ถ้าชอบที่ตัวชนก็ไปหาสูตรอื่นนะคะที่ไม่มีตัวเลขนี้มาจับไขว้กัน แล้วก็กลับตัวนะคะอันนี้เรามาดูตัวชนนะมีเลข2ตัวเดียวนะคะเลข2นี่2นี่2อันนี้5 6 7ไม่มีฝั่งนี้2 3 4ก็ไม่มีฝั่งทางนี้นะคะเพราะฉะนั้นชนที่เลข2ตัวชนนะคะไม่มา ชนแล้วไม่เข้านะแต่สูตรเข้านะคะ0 6 0นี่6นี่โอเคนะ ต่อไปนะคะจาก06ก็จะเป็นงวดที่แล้ว2สูตรนี้นะยังเดินต่ออาจารย์เป็นสูตรเก่านะคะอาจารย์ทำฝากให้เลยนะ0127นะ0127กับ5789นะ5789ถ้าออกมาที่9เอาสูตรที่2นี่เลข9 1เอาสูตรที่1นะคะ K1 นี่ได้เลข1 B7 ได้เลข9ออกมาที่91ถ้าเล็งไปที่ตัวชนนะมีตัวชนตัวเดียวคือเลข7นะคะชนไปที่7 0 1 2ไม่มีฝั่งนี้นะเพราะฉะนั้นชนตัวเดียว7เลยนะคะ ไม่มานะคะที่ตัวชน สังเกตนะหลายงวดเลยที่ชนตัวเดียวเนี่ยนะไม่มาเลยนะคะ อันนี้ก็ ชนตัวเดียวเหมือนกันนะเนี่ย ชนตัวเดียวจะไม่เดินเลยนะคะ จะมาที่ตัวอื่นแต่ถ้าชนมากกว่า1ตัวขึ้นไปมีโอกาสมาที่ตัวที่ไม่ชนนะคะ ข้อสังเกตเนาะเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้นะคะข้อสังเกต สองสูตรนะ ข้อสังเกต2สูตรนี้ ถ้าชน1ตัว จะไม่เดินนะ ถ้าชน1ตัวจะไม่เดินอันนี้คือข้อสังเกต เขียนไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวลดหน้าจอให้เห็นนะคะ นี่แหละ ถ้าชน2ตัวมีโอกาสเข้านะคะชน2ตัว เดี๋ยวอาจารย์ทำข้ออันนี้ก่อน ตรง91นี่ก่อนนะ9 1นี่ค่ะ นะเห็นไหมคะ ชน2ตัว3ตัวเข้านะคะเนี่ยถ้าชน2ตัวก็เข้า3ตัวเข้า3ตัวเข้าตัวเดียวหลุดเลยนะคะ3ตัวเข้า2ตัวมีเข้าเอ้ย3ตัวมีเข้า3ตัวมีเข้าถ้าตัวเดียวนี่จะไม่มาเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ชนถึง2ตัวด้วยกันก็คือ3กับ5ใครใช้2ตัวนี้ก็ได้คือเลข3กับเลข5ตัว ถ้า ตัวไม่ชนมาก็มี4 0กับ6กับ7นี่นะคะแล้วแต่คนชอบนะอาจารย์ก็สังเกตตามนี้แหละมีข้อสังเกตนะก็คือ ตัวชนเนาะ3 5ใส่สีเลยนะ หวังว่าน่าจะเข้านะคะ3 5รอผล น่าจะเดินนะ เพราะว่ามันชน2ตัวแล้วมันจะ2ตัวมันจะมาที่ตัวชนนะ Me De Channel ถ้า2ตัวนี้มานะอาจารย์ก็จับให้เลยเนาะลองจับดูนะ วันนี้อาจารย์บอกเลยว่าจะชอบแนวทางของเลข8นะคะ ล่างนะจะให้วิ่ง ล่างอาจารย์ให้วิ่งที่8ตัวที่1ก่อนเลยเนาะ เหมือนเคยบอกไว้ในคลิปไหนก็ไม่ทราบนะว่าไอ้เลขตัวเนี้ย เลข8ตัวนี้มันจะเป็นแนวทางของทางเลขนะคะ ทางเลขที่เป็นแบบยึกยักแบบนี้นะแล้วก็เข้าตลอดเลยงวดนี้มันกำลังลงมาที่เลข8ตัวนี้ อาจารย์จะสู้ไปที่เลข8แล้วให้เป็นตัววิ่งด้วยนะคะ8ตัวนี้จะ จับแบบไหนแล้วก็ น่าจะเป็นลักษณะ เดี๋ยวอาจารย์เล็งดูเนาะ เด่นเนี่ย2สูตรเนี่ยมา มีหน่วยนะหน่วยติดทุกงวดเลยนะคะหน่วย เนี่ยค่ะสังเกตเนาะถ้าเป็นเลขหน่วยนะคะจะมีสีส้มๆสีส้มๆนี้ทุกงวดเลยนะคะ ฝั่งทางหน่วยนะ10ก็โอเคนะ มีไม่มา2งวดคืองวดแรกกับงวดที่3นี่ ไม่มีหลัก10นะนอกนั้นหลักหน่วยจะเดินทุกงวดเลย เพราะฉะนั้นก็เน้นไปแล้วก็แค่กลับตัวนะคะแล้วหลักแนวทางของหลักหน่วยเราก็ได้แนวทางของเลขคี่ด้วยเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็น83แล้วก็ตัวนี้ก็คือ85เอาแล้วแต่คนชอบนะ หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างมันจะไม่มีแนวทางของเลข5นะคะถ้าสูตรหลุด5ก็อาจจะมาได้นะแนวทางที่มันเป็นหลักหน่วยก็น่าจะ อยู่ในแนวทางของเลข3คู่นี้แล้วถ้า85แต้ม85แต้ม13ใช่ไหมแต้ม3 8 8 3นี่เป็นแต้ม1นะ เดี๋ยวอาจารย์ดูแต้มนิดหนึ่ง แต้ม3แต้ม1อ้าว ถ้าแต้มก็ได้ทั้งสองอันนี้แหละนะแต่หลักหน่วยมันจะเน้นที่ตัวนี้นะ แล้วเราก็จับไว้สองคู่นี้ ยังไงชอบก็ต้องกลับตัวนะถ้าใครชอบหรือว่าเรียนไปก่อนแล้วกันเนาะ เรียนหาข้อมูลไปก่อน83แล้วก็85เอาแต่ตรงนี้มานะ เพราะว่ายังไงมันไม่มีตัววิ่งเนาะไม่มีตัววิ่งเราก็เอาวิ่งมาใส่เลยวิ่งเป็น เหลือ3กับ5ใช่ไหมก็83 85 2ตัวมันน่าจะมาที่ตัวชนนี่แหละชน2ตัวมันเข้าตลอดแต่ชน2ตัวแต่ชนตัวเดียวมันอาจจะไม่เข้าถ้าสูตรนี้เดินต่องวดไหนที่มันชนตัวเดียวไม่มาไม่เข้านะ เราก็มาเลือกส่วนที่เหลือจับไขว้กันได้ถ้าเหลือตัวเดียวก็จับไขว้เลยอาจารย์จะลดหน้าจอนะคะให้ทุกท่านได้แคปไว้ อันนี้เป็นแบบคร่าวๆนะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ วันที่16กรกฎาคมนะคะอาจารย์เขียนอย่างนี้16กรกฎาคม68สังเกตนะไอ้ที่ชนเนี่ยนะ มันมา3 4 5 6ถ้าตัวนี้ก็จะเป็น7ไอ้ที่ไม่ชนก็คือ1 2 3 4 5 6 7ไอ้ไม่ชน ไอ้ที่มันไม่ชนเข้าไม่เข้านี่ก็ ทั้งหมด7งวดแล้วฮะถ้าอันนี้6กับ7ถ้าอันนี้เพิ่มมาอีกงวดหนึ่งก็จะเสมอกันที่7งวดนะใช้หลักการ วิเคราะห์นะในการดูความน่าจะเป็นเฉยๆนะคะ อาจเดินหรืออาจไม่เดินเป็นได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจของท่านผู้ชมและ FC เลยคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ